สวัสดียามมื้อแลงครับ มื้อนี้ก็พ้อกันอยู่ห้วยครับ มื้อนี้ก็สิมาครับ ใส่เบ็ดครับ ใส่เบ็ดก็สิเป็นเหยื่อฮวกครับ กับเหยื่ออีปูครับผม เบ็ดก็ประมาณ 50 หลัง จั่งใดก็ไปติดตามเบิ่งกันครับว่าสิมีผลงานให้เบิ่งบ่ครับ ไปครับ รถทันได้ฮอดหม่องยามเบ็ดอยู่ พ้อกบครับ นั่งโผหมู่อยู่ครับ โอ้ย ทันได้เปิดคลิปอยู่ครับ มาแล้วครับ เตรียมแล้ว มาแล้วครับ ปลาค่อ หมานครับ หมานทั้งกบทั้งปลาละ ไปครับ ยามเบ็ดครับ ครับผม กราบสวัสดียามค่ำคืนครับ ก็มื้อนี้ก็สิมายามเบ็ดครับ ที่ใส่ไว้หว่างแลงครับ เบ็ดเหยื่อฮวก ประมาณ 40 หลังครับ สิมีผลงานให้บ่ จั่งใดก็ติดตามเบิ่งนำกันครับ พ้อกบตัว มาแล้วครับ แต้มแรกครับ แต้มแรก เหยื่อฮวกของเฮามาแล้วครับ อึ๊บ มาแล้วครับ นี่ มาแล้วครับผม แต้มแรก ผลงานเหยื่อฮวกครับ กินบ่เลิกปานใดครับ แต่โตบ่ใหญ่หรอกครับผม ปลาค่อน้อยครับ ถือว่าบ่แห้วแล้วครับมื้อนี้ ไปครับ จั่งใดก็เบิ่งกันต่อครับผม ว่าสิมีแต้มที่สองมาให้เบิ่งบ่ ไปครับ มาแล้วครับผม แต้มที่สองครับ ปลาหยังเนาะ จึ๊บ ปลาหยังเนาะบัดนี้ น่าสิแม่นปลาเนื้ออ่อนครับ ผมบ่รู้จักคือกัน ผู้ใดฮู้ก็บอกผมแหน่เด้อครับ ผมก็เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกนี่แหละครับ ไปครับ ปลาหยังก็เก็บคือกันนะครับ มานครับ มาน แต้มที่สองมาแล้วครับ ไปครับ เข้าไปยามข้างในครับผม ผมใส่ไว้นำห้วยไปข้างในครับ ไปครับ ตามเบิ่งกันว่าสิมีแต้มที่สามให้เฮาเบิ่งบ่ครับ ไปครับ ไปแล้วครับ แต้มสาม แต้มสามมาแล้วครับ ก็อยู่จังซี่เนาะบัดนี้ ใส่บ่ใหญ่ปานใดครับ ส่ำกันกับตรงหนึ่งครับ แต่พันจังซี่เลย ไปครับ เก็บครับผม แห้งดีเด้อครับ ปลาน้ำใหม่ เก็บครับ ตัวที่สาม ตัวที่สอง อึ๊บ งานยามรอบแรกครับผม ครับ เห็นบ่ครับ กะสิปลาค่อ หนึ่ง สอง สาม ปลาค่อสามตัวครับ เฮ้ย ค่อสี่ตัว ปลาดอกบาอีหยังวะนี่ ปลาเนื้ออ่อนตัวหนึ่งครับผม พ้อกันรอบสองครับผม มายามเบ็ดรอบสองครับผม นะครับ ไปเบิ่งนำกันว่าสิมีบ่รอบสองครับ มาแล้วครับ แต้มแรก ยามครั้งที่สองครับ โอ้ ใส่สวยเลยครับ หนึ่ง สอง สาม โอ้ย ครับ มีใส่งามเลยครับผม รอบสองครับ ตัวแรกครับ มันๆ ครับผม นะครับ เก็บครับ ครับผม ยามแล้วครับ รอบสองครับผม ปลาค่อตัวหนึ่ง สิมีผลงานเพิ่มบ่ครับ ครับผม พ้อกันมื้ออื่นครับผม
ครับผม กราบสวัสดียามมื้อเช้าครับ วันนี้เราก็สิมากู้เบ็ดแล้วครับ ประมาณตี 4 เกือบตี 5 ครับผม จั่งใดก็ไปเบิ่งกันครับ ว่าเช้านี้สิมีผลงานคือจั่งมื้อคืนบ่ครับ ไปครับผม ยามมาสี่ห้าหลังแล้วครับ ตอนนี้มีผลงานอยู่ครับ ไปครับ จั่งใดก็ลุ้นกันต่อครับผม อ้าว มาแล้วครับ แต้มแรกเฮา แต้มแรกเช้านี้ อึ๊บ โอ้โห ปลาค่อ ปลาค่ออยู่นี่มีแต่รุ่นนี้มาเลยผมว่า นี่กำลังใหญ่ ไปครับ เก็บครับผม แต้มแรกเช้านี้ แต้มแรกสวยๆ ปึ๊บ นะครับ ลุ้นกันต่อครับ ลุ้นกันต่อ สิมาบ่เช้านี้ ครับ แต้มสองติดต่อกันนะผม ไซส์นี้ ไซส์สวยเลยครับคุณนะครับ เก็บครับผม เช้านี้บ่แห้วแล้วครับผม ป๊าด กินเต็มปากเลย ป๊าด ออกตาพุ่นนะครับ ป๊าด โพดเต็มมันนี่ ไปครับ ลุ้นแต้มสามต่อครับผม ว่าสิติดต่อกันบ่ แต้มสามครับ ครับ <coughs> ปลาห้วยนี้ผมว่าก็สิมีโตอยู่แล้วครับ แต่มันก็ทันได้ใหญ่ปานใดดอก ก็มีไซส์ปลาแดดเดียวล่ะผมว่านี่ นะครับ เนี่ย เข้าไปยามข้างในครับ ข้างในพุ้นล่ะครับ เป็นห้วยลงไปพุ้นล่ะครับ หลังนี้ มึงครับ มึงหลังนี้ ฮึบ ว้าย แต้มที่ 3 ครับผม แต้มที่ 3 ครับผม มึงครับ อู้ ใส่ได้ครับ ใส่นี่ ถือว่ากำลังงามเลยครับ ใส่นี่ครับ ไปครับ เก็บครับผม เห็นตายางลงไป เบ็ดจมเลยเนาะครับ เบ็ดโก่งไปอยู่พื้นเลย เออ คือกินเลิก ครับ ได้แล้วครับ แต้ม 3 นี่หาแต้ม 4 ต่อครับผม มัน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  เช้านี้มันมัน
อันนี้มีอาการครับผม อันนี้มีอาการ อาการเป็นยังไง ปลาครับ ปลา
อุ้ย กลับดาวไปแล้วครับผม
โอ้ ใส่กำลังงามนะครับ ใส่ซ้ำตัวหนึ่งนะครับ ครับ โอ้ งาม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  ได้อยู่ครับ คงตายบ่โดนดอกผมว่า ครับ เก็บครับ
น่าจะไปเฮ็ดแดด อันนั้นตากแดดได้อยู่ดอกครับ
อู้ ใส่งามอยู่ ปลาค่อ
นี่คอร่อนแล้ว
เข้ามาข้างในคือ สีเงียบๆนะครับ <laughs> บ่หวือหวาก็ยังอยู่เลาะๆหน้าฝายนะครับ อุ้ย บอกปั๊บกัดมาแล้วครับ ปลาอะไรเอ่ย อุ้ย ปลากด กดครับ ใส่กำลังปิงนะครับ ปลากดรุ่นนี้ ไปครับ เก็บครับ ปลากดครับผม แต้มที่ 5 เป็นปลากดครับผม นี่คือบ่ต้องไปกัน มันไม่ลง โอ้ จังได๋ก็ไปสรุปผลงานเทิงพู้นนะครับ หม่องจอดรถ ครับผม นี่ครับ เรียบร้อยแล้วครับ เบ็ด 40 หลัง นี่ครับ ผลงานยามมื้อเช้าครับ ปลาค่อ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าตัวครับ แล้วก็ปลากดบ่ครับ หรือปลากระแยงอะ ผมก็บ่แน่ใจ ประมาณทั้งหมดก็เจ็ดตัวครับผม ผลงานเช้านี้ เมื่อคืนสองรอบ รอบแรกนี่ประมาณเท่าไหร่อะ หกตัวบ่ รอบแรกหกครับ รอบสองนี่ตัวหนึ่งครับ เป็น 12 13 ตัวครับ ก็ถือว่าคุ้ม เอ้ย ถือว่ามานี่แหละครับผม เบ็ด 40 หลังได้ปลาประมาณ ผมว่าประมาณ 2 โลอยู่แล้วครับผม ครับผม จังไดก็พ้อกันคลิปหน้าพุ้นเด้อครับ ขอบคุณทุกการรับชมครับผม ครับผม พ้อกันคลิปหน้าครับผม